พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษคัดได้ทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไง อยากได้เพิ่มเติมตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้แล้วผมก็เปิดหัวไปที่ทางลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับกันมีกันทางซิงบูเชลซีนั่นเองนะครับลูตันนะครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วงหลังนี้ก็ฟอร์มเริ่มเอาเรื่องเหมือนกันโดยนัดล่าสุดเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยนะครับและนัดล่าสุดบุกไปเยือนทางเชฟยูนะครับผมก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์3-2ถือว่าฟอร์มเริ่มกลับมาดูดีขึ้นมากเรื่อยๆกับการทางเชลซีครับนัดล่าสุดก็ชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์2-1ครับผมก็เกือบไม่รอดเหมือนกันแต่ถ้าให้พูดโดยรวมแล้วก็เชลซีดูมาตรฐานดีกว่าเยอะครับและอีกอย่างคือเกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยต้องบอกว่าเชลซีแพ้มาแล้วถึง4นัดติดนะครับโดยรวมถือว่าเชลซีดูก่ำกว่าเยอะครับแต่ถ้ามองในเรื่องสถิติคู่นี้แล้วนะผมที่เคยเจอกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางลูตันไม่เคยชนะทางเชลซีเลยแต่ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ลูตันเป็นทีมทีมหนึ่งนะครับผมที่ทำให้แบบไม่ได้ขาดแฮนดิแคปเลยและตัวหลักๆของทางลูตันก็ขาดในแค่แนวรับนั้นครับอย่างทางลิดเบิร์กครับหรือจะเป็นในเรื่องทอมล็อกเยอร์กับทางเชลซีครับขาดเยอะมากนะครับผมอย่างทางโรเบิร์ตซันเชสครับแนวรับก็ขาดเหมือนเดิมครับมาร์คคูเรย่าลิเจมโฟฟาน่าหรือจะเป็นชาโลบานะเบนชีเวลนะครับหรือจะเป็นทางชูอาเมกาก็ยังไม่พร้อมนะครับเอนโซเฟอร์เดสก็ยังไม่พร้อมอีกก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าทางเชลซีจะจัด line up ลงแบบไหนแต่ว่าถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับจากการที่เชลซีได้ปรับแผนใหม่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็มาตรฐานดีกว่าทางลูตันเยอะครับและวันนี้ต้องบุกไปเยือนก็จริงนะครับผมแฮนดิแคปเปิดมา1ลูกผมมองว่ามาตรฐานเชลซีดูเหนือกว่าชัดเจนครับผมมองว่าเชลซีบุกไปเยือนคว้าชัยได้อย่างแน่นอนนะครับนัดนี้ขอมองที่ทางซิงบูเชลซีได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทางเชฟยูนั่นเองนะครับคู่นี้นะผมเคยเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วนะผมก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้ก็กดยับเหมือนกันนะครับผมแมนซิตี้ชนะในบอลถ้วยไป 3-0 นะครับบุกไปเยือนเขาชนะ 2-0 ครับเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะ1-0 ก็ถือว่าในที่ผ่านมาอาจจะชนะไม่ขาดครับแต่ก็ชนะตลอดแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยมาตรฐานดูโดดเด่นมากนะโดยการ 6 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยโดยการเสมอกับพาเลซทีมเดียวที่เหลือก็ชนะมารัวครับชนะมาถึง5นะครับนัดล่าสุดก็ชนะเอเวอร์ตันไปถึง3-1กับการกับทีมเยือนครับอย่างทางเชฟยูครับก็ไม่ชนะใครมาแล้ว3นัดครับโดยการที่แพ้เชลซีครับเสมอแอสตันวิลล่าแล้วก็แพ้ลูตันทาวน์มานะครับแล้วมาดูในเรื่องความพร้อมครับแมนซิตี้ก็ยังแบบว่าขาดเหมือนเดิมครับจอห์นสโตนนะครับผมรูเบนดิอาร์ที่ติดโทษแบนนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของเชเรมี่โดกูนะครับคิวดีบอยพร้อมแล้วแต่ก็อาจจะต้องมารอลุ้นทีว่าเป๊ปจะจัดลงไหมแต่ผมก็มองว่ายังนะครับแต่ฝั่งเชฟยูครับก็ถือว่าความพร้อมส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของตัวเดิมครับขาดตัวหลักคือกุตาโวฮาเมอร์ตัวเดียวที่เป็นตัวหลักตัวจบสกอร์ของเขาเนี่ยแต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับวันนี้มาเล่นในเอติฮัดสเตเดียมด้วยแต่ผมบอกว่าแมนซิตี้เปิดมาเยอะครับแต่ผมมองว่าแมนซิตี้วันนี้ยังไงก็ต้องกดยับครับก็ฝืดมานานและนัดนี้ผมมองว่าน่าจะได้ปลดปล่อยครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้แฮนดิแคปเปิดมาเบาบางมากนะผมแมนยูเปิดมาต่อปอนะครับผมทั้งที่ว่าในเรื่อง head to head แมนยูดีกว่าชัดเจนครับเจอกันมา 5 ครั้งเนี่ยก็เป็นแมนยูนะครับผมไม่เคยแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยแต่ถ้ามาดูในเรื่องฟอร์มในบ้านของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเขายังไม่ชนะใครเลยสำหรับในเกมในบ้าน 4 นัดติดครับแพ้ไบรตันเอฟกับการกับทีมเยือนอย่างทางแมนยูแล้วนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์ชนะวิลล่ามาได้แต่ต้องบอกว่าแมนยูช่วงนี้นะผมฟอร์มเอาแน่นอนไม่ได้และแฮนดิแคปแอบเปิดมาเบาครับทั้งที่ตัวนักเตะเจ็บมาเยอะมากๆนะครับผมถ้าให้มองเรื่องความพร้อมก็ต้องพูดตามตรงว่านอตติงแฮมดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ผมมองว่าน่าจะเปิดเกมแรกกันอยู่แล้วแหละเพราะว่า ในรูปแบบโดยรวมครับทั้งแมนยูทั้งนอตติงแฮมก็ต้องการแต้มทั้งคู่ครับแมนยูต้องการเก็บชัยชนะครับเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาให้ได้ แต่ถ้าให้มองโดยรวมครับแฮนดิแคปมันบ่งบอกเหมือนว่าแมนยูจะไม่ชนะเลย แต่ว่าถ้าลุ้นสบายสุดผมก็มองว่าสกอร์สูงคู่นี้ดูชิวๆสุดแล้วครับนัดนี้ให้มองมาที่ทางสกอร์สูงได้เลยดีกว่านะครับวันนี้ก็จับไปเน้นทั้งหมด 3 คู่นะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ